ไปดูข่าวพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะจากกรณีนักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุถูกฟ้าผ่าณแหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวดอยปุยหลวงแม่ฮ่องสอนทางอุทยานแห่งชาติก็เรียกประชุมด่วนห้ามนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ดอยปุยหลวงชั่วคราวนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้เป็นไปตามกฎระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะวันนี้นายภานุเดชชัยสกุลนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนมอบหมายให้นางสิริอรรังสิริตานนท์เลขาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมประชุมร่วมกับนายชิติพันธ์พยายามหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์นายแสงทองฉีโยนายเก่งชัยวารินผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแม่ฮ่องสอนผู้แทนจากสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอนและประชาชนในพื้นที่รอบแนวเขตอุทยานณที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนางสิริอรรังสิริตานนท์เลขาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนกล่าวว่าการที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์เรียกประชุมเร่งด่วนจากกรณีนักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุถูกฟ้าผ่าณแหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวดอยปุยหลวงบ้านห้วยฮีอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นเหตุให้อุทยานแห่งชาติประกาศห้ามเข้าพื้นที่ดอยปุยหลวงอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์ในเวลาต่อมาและได้ร่วมกันหาแนวทางการบริหารจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวดอยปุยหลวงและช่วงนี้ยังคงมีพายุฝนตกตลอดทั้งวันจึงห้ามนักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าพื้นที่ดอยปุยหลวงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและให้เป็นไปตามกฎระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต่อไป ทศพลบุญยพัฒน์ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน